สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ในปัจจุบันอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กล้องมองหลังคือหนึ่งในอุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมมากตัวหนึ่ง ช่วยในการขับรถถอยหลังสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะการขับถอยตอนกลางคืนที่มีทัศนวิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ วันนี้เรามีวิธีเลือกซื้อกล้องมองหลังรถยนต์มาฝาก เลือกแบบไหนโดนใจที่สุด โดยทั่วไปเราจะแบ่งกล้องมองหลังออกเป็น2แบบหลักๆ คือ กล้องแบบมีสายกับแบบไร้สาย หรือที่นิยมเรียกว่ากล้องไวเลส ซึ่งกล้องมองหลังทั้งสองแบบมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน 1. กล้องมองหลังแบบมีสาย ข้อดีของกล้องแบบมีสายคือ ความแข็งแรงคงทน ใช้งานได้ยาวนาน ภาพที่ส่งมาที่จอมีความคมชัดและเสถียรกว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคลื่นรบกวนเหมือนกล้องมองหลังแบบไวเลส แต่กล้องแบบมีสายมีข้อเสียคือ มันต้องเดินสายภายในตัวรถ อาจจะดูรกหรือขัดหูขัดตาสำหรับบางคน 2. กล้องมองหลังแบบไร้สาย แน่นอนครับ ข้อดีของกล้องมองหลังไร้สายหรือไวเลสคือ ความสะดวกในการติดตั้ง ไม่ต้องเดินสายให้เสียเวลา โดยกล้องมองหลังแบบไวเลสจะมีอุปกรณ์เกี่ยวข้องอยู่ 3 ตัวด้วยกันคือ ตัวกล้อง ตัวส่งสัญญาณแบบไวเลส ตัวรับสัญญาณภาพ โดยการทำงานของกล้องมองหลังจะเริ่มจากเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังหรือเกียร์ R ตัวส่งสัญญาณแบบไวเลสที่ต่อไฟเข้ากับไฟถอยหลัง จะส่งสัญญาณภาพจากตัวกล้องไปยังตัวรับสัญญาณที่ต่อเข้ากับที่ชาร์จไฟหน้ารถ ซึ่งภาพหน้าจอจะสลับภาพจากหน้าจอปกติ มาเป็นภาพด้านหลังรถทันที แต่พอเราเปลี่ยนเกียร์อื่น ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอกลับเป็นหน้าจอปกติอีกครั้งหนึ่งโดยอัตโนมัติ แต่กล้องบางรุ่นที่ราคาถูก เวลาเข้าเกียร์ R หน้าจออาจจะไม่เปลี่ยนทันที ต้องกดสวิตช์เปลี่ยนหน้าจอเองก็มีครับ หลายคนอาจคิดว่าองศากล้องมองหลังหรือมุมมองกล้องที่ดี ต้องเน้นกว้างไว้ก่อน ซึ่งไม่เป็นความจริง องศากล้องมองหลังที่ดี ควรอยู่ระหว่าง 170-180 องศา เพื่อให้ภาพที่ได้มีความสมจริงมากที่สุด ไม่หลอกตา ถ้าเราใช้เลนส์กล้องที่มีมุมมองกว้าง จะทำให้ภาพที่ได้ คล้ายภาพจากเลนส์ตาปลา ซึ่งภาพที่ได้จะถูกบีบมากเกินไป จนดูเพี้ยนไม่สมจริง ซึ่งอาจทำให้เราถอยผิดถอยถูกได้ กล้องมองหลังรถยนต์จะมี Image Sensor 2 แบบหลักๆ คือแบบ CCD กับแบบ CMOS ซึ่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าให้สรุปออกมาง่ายๆ ถ้ามองเรื่องความเร็วและการใช้พลังงาน CMOS ทำได้ดีกว่า และมีราคาถูกกว่า ส่วนเรื่องความคมชัด เซ็นเซอร์แบบ CCD จะได้เปรียบกว่า แต่ราคาก็แพงกว่าด้วย ถามว่าเลือกแบบไหนดีกว่าคงยาก เพราะคุณภาพของภาพที่ได้ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆ ขอเลือกแบบ CCD ก็แล้วกันครับ กล้องมองหลังบางรุ่นมีอินฟราเรดมาให้เพื่อเพิ่มความสว่างเวลาถอยกลางคืน ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่เสมอไปครับ ถ้าไฟรถสว่างพอหรือมีไฟส่องทะเบียนเหมือนที่มีในรถเก๋ง แต่ถ้าเป็นรถกระบะที่ไม่มีไฟส่องทะเบียน อาจจำเป็นต้องใช้กล้องมองหลังแบบอินฟราเรดหรือ LED ช่วยอีกแรง เพราะถ้าอาศัยแค่ไฟจากท้ายรถ ซึ่งอยู่ห่างออกไปมาก อาจจะไม่เพียงพอ ภาพที่ได้อาจจะมืดจนมองไม่เห็น เดี๋ยวนี้กล้องมองหลังมีให้เลือกหลากหลายแบบหลายยี่ห้อจริงๆ มีทั้งแบบแสดงผลผ่านกระจกมองหลัง หรือจะเพิ่มจอแยกออกมาต่างหากก็ได้ มีทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว ส่วนตัวถ้าจะติดกล้องมองหลังสักตัว ผมขอเลือกแบบมีสายดีกว่าครับ ใช้กันไปยาวๆ ไม่ต้องหัวเสียกับการส่งสัญญาณแบบไวเลสที่บางครั้งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนเรื่องยี่ห้อคงต้องลองเปรียบเทียบกันเอาเองครับ ว่ากล้องมองหลังยี่ห้อไหนติดแล้วคุ้มที่สุด ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ